สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ปุ่นกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาอยู่บนตัวรถ Toyota Corolla Altis ซึ่งตัวรถคันนี้ได้เป็นตัวรถปี 2018 ออปชั่นครบๆพร้อมใช้งานในงบราคาพิเศษเพียงแค่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้น พี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถรุ่นนี้ไปใช้งานไม่ควรพลาด และสำหรับรถคันนี้จะสวยและพร้อมใช้ขนาดไหน เดี๋ยวปุ่นพามาชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาอยู่กับตัวรถ Toyota Corolla Altis ซึ่งรถคันนี้ได้เป็นตัวรุ่น 1.6G รถปี 2018 เกียร์ออโต้ ได้เป็นตัวรถเก๋งซีดานขนาดใหญ่ ได้เป็นตัวรุ่นยอดนิยมพร้อมใช้งานค่ะ และสำหรับตัวราคาของเขานะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลยจากราคาหน้าป้ายปกติ 368,000 บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆร่วมกิจกรรมกับพวกเรา แคปหน้าจอรถคันนี้ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาที่ Line @official @car988 มีแอดด้านหน้า เพียงเท่านี้พี่ๆรับราคาส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษ คันนี้เหลือเพียงแค่ 348,000 บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถสภาพสวยๆไปใช้งานสักคันหนึ่งไม่ควรพลาดสำหรับคันนี้เลย และเดี๋ยวปุณพามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้ากันก่อนค่ะสำหรับตัวด้านหน้าของเขานะคะ ได้เป็นตัวโฉมไมเนอร์เชนมาแล้วเรียบร้อยด้านหน้าสภาพสวยสภาพดีได้เป็นตัวกระจังหน้าแบบโครเมียมค่ะกรอบโคมไฟหน้าสภาพสวยไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าวมาพร้อมกับตัวชุดไฟ daylight และด้านล่างกันชนของคันนี้สีสวยเรียบเนียนเสมอไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมาสำหรับตัวรถของเขานะคะ ได้เป็นตัวสีบรอนซ์เทาสภาพดีไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนัก ได้เป็นตัวสีที่ดูแลรักษาง่ายค่ะด้านข้างของตัวรถเส้นสายลายสปอร์ตต่างๆ ยังอยู่ครบอีกเช่นเดียวกัน และตัวล้อแม็กได้ใช้เป็นตัวล้อแม็กสี two-tone มาแล้วเรียบร้อยล้อแม็กสภาพดีไม่มีคดไม่มีดุ้งมาพร้อมกับตัวดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อสำหรับตัวซีรีส์ของคันนี้ค่ะ 205/55 ขอบ 16 ได้เป็นตัวยางปี 2023 พร้อมใช้งานสามารถใช้งานกันได้ต่ออีกยาวๆเลยมาค่ะสำหรับตัวซีลซอกด้านข้างประตูฝั่งคนนั่ง ซอกด้านข้างของเขาหัวน็อตสภาพสวยสภาพดีไม่มีแกะไม่มีไขมาพร้อมกับตัวสติกเกอร์เพจไม่มีร่องรอยของการพ่นสีหรือว่าสาดสีมาทับ ด้านบนตัวรอยเม็ดอาร์คตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอค่ะ รอยเม็ดอาร์คอยู่เดิมคมกริบมาจากโรงงานไม่มีร่องรอยของการทำมาใหม่ และสำหรับตัวภายในของเขาได้ใช้เป็นตัวสี two-tone ภายในคอนโซลสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการขูดการขีด ไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนัก และสำหรับตัวเครื่องเล่นของคันนี้ได้เป็นบล็อกเดิมมาจากโรงงานฟัง AM FM วิทยุ MP3 ได้ตามปกติสำหรับตัวแอร์ได้เป็นตัวแอร์แบบ manual ปรับมือหมุนใช้งานง่ายใช้งานสะดวกค่ะ ตัวเกียร์ของเขาได้ใช้เป็นตัวเกียร์แบบออโต้ลักษณะดีไซน์แบบขั้นบันได ขับขี่ง่ายขับขี่สนุกนั่นเอง และสำหรับตัวเบาะของเขานะคะ ได้ใช้เป็นตัวเบาะหนังสีเบจสภาพสวยไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาด ตัวเบาะนี้สภาพดีมากๆ พี่ๆคนไหนซื้อไปสามารถใช้งานกันได้ต่ออีกยาวๆ และเท่านั้นยังไม่พอค่ะคันนี้เขาได้เป็นตัวระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กมาให้กันถึงรอบคัน พี่ๆหายห่วงเรื่องความปลอดภัยได้อย่างแน่นอน สำหรับตัวด้านท้ายของตัวรถคันนี้นะคะ สีบรอนซ์เทาสภาพสวยสภาพดี ไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุ ไม่มีร่องรอยการขูดหรือว่าการขีดสำหรับตัวไฟท้ายได้เป็นไฟท้ายแบบ LED มาแล้วเรียบร้อย ไม่มีร่องรอยการแตกหรือการร้าวและสำหรับตัวด้านหน้ากันชนนี้เขาก็มาพร้อมกับตัวชุดเซ็นเซอร์กะระยะถอย ซึ่งเขามีมาให้กันถึง2ตำแหน่งค่ะสำหรับตัวซีลซ่อนด้านท้ายเดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกัน สำหรับตัวซ่อนด้านท้ายของคันนี้นะคะ รอยเม็ดอาร์คสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการต่อหรือการทำมาใหม่เช่นเดียวกัน หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมๆมาจากโรงงานสภาพดีสำหรับตัวที่เก็บสัมภาระนี้เขาก็มาพร้อมกับตัวถังดับเพลิง สามารถใส่ของได้เยอะมากๆค่ะ ด้านหลังนี้สภาพดี ใส่กระเป๋าใบใหญ่ๆได้ 2-3 ใบกันเลยทีเดียว และสำหรับตัวซีลซ่อนด้านท้ายของตัวรถปุ่นพามาชมไปพร้อมๆกันรอยไม้กวาดเดิมๆ รอยเม็ดอาร์คเดิมๆ อุปกรณ์ติดรถต่างๆ แม่แรงบล็อกถอดล้อ หรือว่าตัวยางอะไหล่ยังอยู่ครบ ไม่มีร่องรอยของการเจาะ หรือว่าร่องรอยของการติดตั้งแก๊สมาอย่างแน่นอน 100% เราเขียนลงในสัญญาซื้อขายให้เลยค่ะว่ารถทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำตัดต่อย้อมแมว 100% นั่นเองสำหรับตัวเบ้าจับประตูของคันนี้เขาก็ตกแต่งมาด้วยเส้นสายแบบโครเมียม ซึ่งคันนี้เขาได้ใช้เป็นตัวกุญแจ keyless ค่ะสำหรับเราจะเปิดรถ เพียงแค่เราพกกุญแจไว้ใกล้ๆแล้วเราสอดมือเข้าไปแบบนี้ รถก็จะทำการปลดล็อกให้เรานั่นเอง สำหรับตัวซีลซ่อนด้านข้างประตูฝั่งคนขับก็ได้เป็นตัวหัวน็อตสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขสติกเกอร์บอกลมยางเดิมๆมาจากโรงงานก็ยังอยู่ครบ และอย่างที่ผมแจ้งไปค่ะ เราก็เขียนลงในสัญญาซื้อขายให้อย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นพี่ๆหายห่วงได้อย่างแน่นอนสำหรับตัวซีลซ่อนด้านข้างประตูหัวน็อตเดิมๆไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าร่องรอยของการถอดเปลี่ยนบานประตูมา แผงด้านข้างประตูของคันนี้ได้ใช้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาแล้วรอบคันกระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า4บานฝั่งคนขับปรับออโต้มาพร้อมกับตัวระบบเซ็นทรัลล็อกและสำหรับตัวกระจกมองข้างได้ใช้เป็นตัวปรับมุมมองแบบไฟฟ้าและพับเก็บแบบไฟฟ้ามาแล้วเรียบร้อยค่ะ ซึ่งด้านนี้นะคะ อย่างที่มันบอกไปว่าเขาได้เป็นตัวกุญแจ keyless ก็จะมาพร้อมกับตัวปุ่ม Engine Start Stop นั่นเองสำหรับตัวพวงมาลัยได้ใช้เป็นตัวพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันสภาพสวยสภาพดีได้เป็นแบบ3ก้านไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนักทางด้านซ้ายมือนี้ได้เป็นตัวเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็เปลี่ยนโหมดนั่นเองค่ะสำหรับตัวเบาะฝั่งคนขับนะคะ สภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดอีกเช่นเดียวกันคันนี้ขอบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนและเดี๋ยวบุญพาพี่ๆทุกคนมาชมห้องเครื่องของคันนี้กันต่อค่ะว่าสภาพของเขาจะดีขนาดไหนไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้ได้ใช้เป็นตัวขนาด 1.6 ลิตร เครื่องยนต์ Duo VVTi มาแล้วเรียบร้อย 4 สูบ ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบไม่มีเยิ้มได้เป็นตัวเชื้อเพลิงเบนซินนั่นเองค่ะสำหรับตัวซีลโซ่ด้านข้างต่างๆรอยเม็ดอาร์คเดิมๆหัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขคานด้านหน้าสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยของการตัดต่อ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนหนักด้านหน้าค่ะสำหรับตัวนี้นะคะได้เป็นตัวเดิมๆมาจากโรงงานคันนี้ขอบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเป็นอย่างมากค่ะ ตัวฝากระโปรงหัวน็อตไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คสติกเกอร์เหรียญบาทเดิมๆจากโรงงาน สติกเกอร์มอกสติกเกอร์ข้อควรระวังไม่มีร่องรอยของการพ่นสีหรือทาสีมาแผ่นกันความร้อนมีร่องรอยของการใช้งานมาบ้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะและหากพี่ๆคนไหนนะคะ ที่ชอบรถคันนี้ขอบอกเลยว่าไม่ควรพลาด ต้องรีบมาจัดมาจองกันเพราะว่าคันนี้เหลือคันสุดท้ายแล้วค่ะ วันนี้มันจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียงแค่ 348,000 บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มพี่ๆคนไหนที่สนใจ รีบติดต่อหาปุ่นได้เลยที่ 0886059138 หรือ @CAR988 เมียด้านหน้า และหากใครที่ชอบคลิปนี้ปุ่นต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วย แล้วเราพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ